สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับออยนะคะวันนี้นะคะวันนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนที่กำลังดูอยู่นะคะถือว่าวันนี้คุณเปิดช่องได้ถูกช่องเลยทีเดียวเพราะว่าเราอยู่กับกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟทางเลือกค่ะที่หลายๆคนอาจจะกลัวเรื่องของความอ้วนกับเครื่องดื่มประเภทนี้แต่วันนี้คุณผู้ชมคะหมดความกังวลไปได้เลยค่ะเพราะว่าวันนี้ออยได้นำนะคะกาแฟที่มียอดขายดีมีคนซื้อซ้ำมากที่สุดกับกาแฟแคทเทอรีนนะคะ
วันนี้คุณจะได้กาแฟแคทเธอรีนไปทั้งหมด 10 แพ็คนะครับ 10 แพ็คมีทั้งหมด 100 ซอง ยังไม่พอนะครับ คุณจะได้โกโก้ไปอีกนะครับ 4 แพ็ค แพ็คละ 5 ซอง รวมเป็น 120 ซอง ที่สำคัญสำหรับ 50 สายแรกที่คุณจะได้เพิ่มไปนะครับ กับชุดเพื่อสุขภาพนะครับ จากบุญทิพย์นั่นเอง
ว้าว
ไม่ว่าจะเป็นตัวแชมพู คุณจะสระผม
โอ้โฮ
คุณจะอาบน้ำหรือจะโกนขนอะไรก็ได้นะ
ครบเลยอะ
ไปด้วยนะครับ 1 ขวดนะ แล้วคุณก็จะได้สเปรย์สำหรับกันยุงอีก 1 ขวดและเจลแอลกอฮอล์อีก
โอ้โฮชอบอะ
3 หลอด ทั้งหมดนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติและสุขภาพจริง ๆซึ่งราคาทั้งหมดนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าซื้อเนี่ยนะ ราคาเต็มเขาคือ 2,853 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่
ออ
1,290 บาทเท่านั้นครับ
ว้าวมากๆค่ะโอ้โฮวันนี้คุณผู้ชมคะราคานี้ต้องรีบโทรสั่งซื้อแล้วล่ะค่ะเพราะว่าจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับ1แขกรับเชิญซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โฮเธอนั้นนะคะเป็นระดับด็อกเตอร์แล้วก็ยังเป็นนางงามอีกด้วยนั่นเองนะคะขอต้อนรับนะคะกับทางด้านของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะกับดร.ดาวพัชราภาภักดีรัตน์ค่ะ
ถูกครับ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ สวัสดีค่
ะ
โอ้โหเห็นนางงามแล้วเหมือนแบบกินกาแฟเลย
ะ
ใช
นะใจ่สั่นแต่คือทานแคทเธอรีนวันนี้ใจไม่สั่นต่อไปแล้วนะครับเอาวันนี้เรามาพูดคุยกันหน่อยกับ
โอ้ ใช่
คนสวยข้างๆเป็นยังไงครับ
ต้องบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะคือดร.ดาวเองเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นอดีตนะคะ
อ๋อ
ครับ
รอง Miss Thailand World 1994 นะคะแล้วก็ยังเป็น
อืม
รองนะคะ Miss Chinese International 1995 นอกจากนี้แล้วยังไปคว้ารางวัลระดับโลกมาด้วยนั่นก็คือ
เป็นรองนางแบบโลกค่ะ ไปประกวดที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
นี่ ภาพที่คุณเห็นอยู่วันนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมาก่อนนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ต้องให้ดร.ดาวเล่าครับ
ก็ต้องสวัสดีอีกครั้งนึงนะคะสวัสดีอีกครั้ง
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
นะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ออกทีวีแบบนี้มานานมากแล้ว เนื่อง
อ๋อ
ครับ
มาจากว่าขาดความมั่นใจนะคะ แล้วก็สูญเสียในเรื่องของรูปร่างนะคะ
ค่ะ
อืม
บุคลิกภาพที่ดีๆ
อ๋อ
ตามที่น้องกูดดี้ได้แนะนำตามที่น้องออยได้แนะนำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นความกดดันนะคะ เนื่องมาจากว่าเราเป็นคนเคยงาม
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีตำแหน่ง
ค่ะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง แป๊บเดียวน้ำหนักพุ่งพรวดไปเกือบ100 กิโลค่ะ
โอ้โฮ
น้องกูดดี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
100 กิโล
คือก่อนที่จะไป100กิโลเนี่ยคือตอนเป็นนางงามน้ำหนักเท่าไรคะ
ค่ะ ตอนเป็นนางงามน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 52 แล้วพอเราไปประกวดนางแบบก็ทำน้ำหนักที่ 49 กิโลค่ะ
โอ้
คุณพระ
โฮ
ในเรื่องของเอวนะคะ
ครับ
13 พอเวลาที่มันสวิงกลับมาตัวเลขเหมือนกันเลยค่ะ กลับกันเป๊ะ
ครับ
ค่ะ
เอว 32
ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮ
<laughs> จาก 23 เป็น 32
เยอะมากเลยนะค่ะ
ครับ
น้ำหนักจาก 50 ก็เด้งมาเท่าตัวก็เกือบ
โอ้โฮ
100 กิโล คือจริง ๆ แล้วอะค่ะ ไม่ใช่ว่าการบริโภคอาหารเนี่ยจำนวนเยอะ ๆ หลายคนเข้าใจว่า
ค่ะ
ครับ
ต้องกินเยอะ ๆ 2 จาน 3จาน
เออ
ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่
อืม
ปริมาณนะคะ โดติดกาแฟค่ะ
อ
ครับ
แล้วโดก็ชอบอะไรเครื่องดื่มหวานๆเย็น
ืม
ๆ ติดความอร่อย
โอ้โฮ ใช
แต่ไม่เคย่
อืม
ๆๆ
รู้เลยว่ามันมีภัยเงียบ เพราะว่าในกาแฟเย็นเนี่ยมีน้ำตาล
อืม
อ
อา
นะคะ แล้วตักไปไม่รู้กี่ช้อน
า
เพราะเรา
โอ้
ครับ
ติดความหวานแล้วก็ยัง
บางที 2ช้อน
อืม
มีครีมเทียม
3ช้อนอืม
ค่ะมันก็เลยทำให้กินอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันแป๊บเดียวแทบจะวันละกิโลอะค่ะ
ค่ะ
แล้วลดได้อย่างไร
โอ้โฮ
ทำไมกินเยอะขนาดนั้น แล้วอยู่
ค่ะ
ๆ ถึงตัดสินใจกลับมาลดน้ำหนัก
อืม
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะน้องกูดดี้ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าตอนที่อ้วนยังไม่รู้ตัวอีกนะ
ค่ะ
ว่าอ้วน
อา
เพราะเราสูงไงกลมกลืนว่าเหมือนคนตัวใหญ่
อาใช่ เนียน
ค่ะ
ค่ะ พอมีโอกาสได้ไป reunion เจอพี่ๆเพื่อนๆ
ๆ ครับ
อา
นางงามที่จัดเลี้ยงรุ่นกัน
พบปะ
ครับ
ค่ะ
สังสรรค์
อืม
คนจำเราไม่ได้
อ้าว
อา
ตาย
อันนั้นคือเหตุการณ์แรกจำไม่ได้
อ้อ เรารู้สึกยังไง
เราก็เลยรู้สึก เอ๊ะ ตายแล้วทำไมเขาจำเราไม่ได้
อ
อา
นะคะ
า
แล้วเขาก็บอกใช่ดาวหรือเปล่าเราก็บอกว่าใช่
ครับ อื้อฮือ
อ้วนเนาะ
คำนี้มันเจ็บเจ็บอยู่ในใจนะ
โอ้โฮ เจ็บจี๊ดอะเจ็บจี๊ดเออ
เจ็บจี๊ด แล้วยังไง ตอนนั้นคือทำยังไงต่อเก็บตัวเลยไหม?
ก็พอ เขาบอกว่าอ้วนเนาะเราก็เลยหันไปขอบคุณค่ะ
เออ
เราก็เลยกลับมาทบทวนตัวเองว่า
ครับ
ค่ะ
เราปล่อยตัวไปมากแล้วก็ลองสารพัด
อา
อืม
วิธีค่ะน้องออยค่ะไม่ว่า
ค่ะ
ครับ
จะแบบอย่าเรียกว่าลดอาหารเลยอดก็มี
อา
โอ้
นะคะแล้วก็ไปออกกำลังกายอย่างหนักจนกระทั่ง
ค่ะ
ครับ
มาพบกับแคทเธอรีนต้องขอบคุณแคทเธอรีนนะคะ
ค่ะ
อา
ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ
ครับ
ทำไมกาแฟแคทเธอรีนเนี่ยช่วยอะไรกับพี่ดาวได้คะ
ครับ อืม
ต้องบอกว่าสำหรับแคทเธอรีนเนี่ยนะคะเขาไม่มีน้ำตาล
ครับ
นะคะเพราะว่าใช้สารซูคราโลสแทน
อ๋อ
อา
น้ำตาลเพราะฉะนั้นเนี่
ครับ
ค่ะ
ยในเรื่องของความอ้วนเนี่ยก็จะไม่มีมากกว่านั้นนะคะพิเศษกว่านั้นก็คือไม่มีครีมเทียมไม่มีนมเพราะว่าเขา
อืม
อืม
ใช้ผงถั่วเหลืองซึ่งได้โปรตีนสูง
ครับ ใช้เวลานานไหมจากการที่เริ่มทานแคทเธอรีนแล้วถึงมีการเปลี่ยนแปลงที่เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยเห็นผล
ต้องบอกว่าแค่เริ่มดื่มแคทเธอรีนเนี่ยก็เราจะรู้สึกได้แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ระยะเวลาในการเห็นผลอย่างดาวเนี่ยน้ำหนักเกือบ100 กิโลเพราะฉะนั้น
ครับ
อ๋อ
แน่นอนอาจจะต้องใช้เวลาแต่สิ่งที่จะบอกความรู้สึกแรกที่ได้ดื่มแคทเธอรีนเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือว่ารสชาติอร่อยเหมือนดื่มกาแฟสดทุกวันแล้ว
อืม
อืม
โอ้โฮ
ก็ใน1ซองเนี่ยนะคะยังมี
ครับ
L-Carnitine นะคะ
ค่ะ
อา
ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ
เผา
ครับ
นะคะมีผงถั่วขาวด้วย
ผลาญ
ครับ
ซึ่งการดื่มแคทเธอรีนเนี่ยจะทำให้อิ่มดื่มก่อนอาหารเนี่ยนะคะจะ
อ๋อ อ้อ
ครับ
ทำให้อิ่มไปครึ่งทางปกติตอนอ้วนกินข้าว2จานค่ะน้องกู
อืม
ค่ะ
ดี้
โอ้โฮ
พอ
แป้งทั้งนั้น
ถูกต้อง
ได้กาแฟแคทเธอรีนไปปุ๊บ
<laughs> ก็เหลือจานเดียว
จานเดียว
จานเดียวด้วย
นะคะเพราะว่าเราอิ่มค่ะ
ถามนิดหนึ่ง ส่วนผสมเยอะขนาดนี้ และตัวพันธุ์กาแฟ เนื้อกาแฟ เมล็ดกาแฟเป็นยังไงครับ?
พันธุ์ที่เขาคัดเลือกนะคะ เป็นกาแฟคุณภาพพันธุ์อาราบิก้า
อา
อืม
เป็นที่นิยมดื่มกันทั่วโลกนะ
ครับ อืม
อืม
คะที่สำคัญนะอาราบิก้ามีคาเฟอีนที่พอดี
อืม
ค่ะ
ไม่มากเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นจะไม่ส่งผลดื่มแล้วใจสั่นดื่มแล้วนอนไม่หลับตาค้างนะคะ
อา อา อ๋อ
ครับอ๋อ
ดื่มได้มากกว่า1แก้วต่อ 1
ก็
ปกติพี่ดาวดื่ม1
วัน
อืม
วันกี่แก้วคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีค่ะน้องออยค่ะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าจริงๆกาแฟหลายคนเนี่ยก็คือกังวลว่าดื่มแค่แก้วเดียวก็พอถ้า 2
อา
ครับ
แก้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีผล
อาจจะใจสั่น
เออ
ออยก็กลัวเหมือนกัน
นะคะโดยเฉพาะถ้าไปกินบ่ายกินเย็นนะเดี๋ยวคืนนี้ไม่หลับ
ใช่เดี๋ยวนอนไม่หลับอีก
ใช่
แต่สำหรับแคทเธอรีนเนี่ยค่ะเราจะไม่พบปัญหานั้นเนื่องมาจากว่าพันธุ์อาราบิก้านะคะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อืม
เป็นพันธุ์คุณภาพที่ดี
อ๋
ครับ
ของกาแฟ
อ
คาเฟอีนน้อยนะคะ
ค่ะ
อืม
และขณะเดียวกันใน1แก้วของแคทเธอรีนนะคะ
ค่ะ
จะมีแคลอรี่เพียงแค่60กิโลแคลอรี่เท่านั้น
โอ
อ๋อ
้
แก้วละ60แคล2 แก้วก็แค่100กว่าแคลใช่ไหมคะเทียบกับกาแฟเย็นทั่วไปนะคะ400แคล2แก้วก็800ยังไม่
ครับ ครับ อืม
โอ
รวมกับขาห้มูข้าวมันไก่
ใช่เป็นพันแคลอรี่อะคือศูนย์คอเลสเตอรอลนะคะ
เออ
ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใช้นะคะเป็นทางด้านของถั่วเหลืองแทนครีมเทียมด้วย ดังนั้นเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพของคุณผู้ชมจริงๆ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจ อย่ารอช้าค่ะ รีบยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดเบอร์ตามด้านล่างกับโปรโมชั่นวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คุณได้กาแฟแคทเธอรีนไปเนี่ย10ห่อ10 แพ็คด้วยกันทั้งหมดเนี่ยมี100ซองนะยังไม่พอนะวันนี้เรามีโกโก้เนี่ยมาจากเนเธอร์แลนด์อย่างดีให้ด้วยนะครับอีก
ว้าว
4แพ็ค4ห่อหรือ20ซองทั้งหมดนี้รวมกันเท่ากับ120 ซองนะครับยังไม่พอสำหรับ50สายแรกต้องรีบโทรกันมาตอนนี้นะครับที่คุณจะได้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติของบุญทิพย์เพิ่มนะไม่ว่าจะเป็นแชมพูแบบนี้ดีๆนะครับรวมไปถึงสเปรย์กันยุงนะครับธรรมชาติหมดเลยเจลแอลกอฮอล์ให้ไปอีก3หลอดทั้งหมดนี้คุณผู้ชมจากราคาปกติรวมของแถมอยู่ที่
โอ้โฮ อ๋อ โอ้โฮจัดเต็มเลย
2,853 บาทแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรีบโทรเข้ามาเลยค่ะจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ
ปกติใหม่เป็นคนติดกาแฟอยู่แล้วค่ะ ต้องดื่มเป็นประจำทุกเช้า แต่สิ่งที่กังวลเลยเนี่ยก็คือความอ้วนที่มากับกาแฟ 3 in 1 ทั่วไป จนได้มารู้จักกับกาแฟแคทเธอรีนค่ะ ก็เลยลองศึกษาดูว่าเขาใช้ส่วนผสมจากอะไรบ้าง ก็เลยรู้ว่ากาแฟแคทเธอรีนเนี่ยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ เพราะว่าเขาใช้ซูคราโรสแทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลือง ที่สำคัญเลยเนี่ยคอเลสเตอรอล 0% ค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ทั้งหอมมีความกลมกล่อม แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปทำให้ตอนนี้ติดทานเป็นประจำทุกเช้า มีติดไว้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานดื่มได้ทุกวันเลยค่ะ
แคทเธอรีน coffee กาแฟเพื่อสุขภาพ คัดสรรกาแฟอาราบิก้าแท้ 100% หอม รสชาติกลมกล่อมครับ
แคทเธอรีน coffee 0% คอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลใช้ซูคราโรสให้ความหวานแทนแบบสดชื่นค่ะ
วันนี้นะครับคุณได้กาแฟ 10 แพ็คทั้งหมด 100 ซอง แถมฟรีโกโก้ 4 แพ็คมี 20 ซอง รวมทั้งหมด 120 ซองครับ
สั่งซื้อตอนนี้ 50 สายแรกแถมเพิ่ม gift set body care จากบุญทิพย์รับไปเลย 5 ชิ้นค่ะ
ราคาปกติรวมของแถม 2,853 บาท วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ 1,290 บาทเท่านั้น รีบโทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมครับ อย่าดูเราเพลินนะครับรีบยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาสั่งกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะหมดแล้วจะเสียใจนะสำหรับกาแฟสุขภาพแคทเธอรีนวันนี้คุณได้ไปแบบเต็มๆเลยจัดมาให้หนักๆนะครับ
ใช่ค่ะ โทรตอนนี้เลย ค่ะ ค่ะ กาแฟแคทเธอรีนนะคะที่ต้องบอกว่ามียอดขายดีและคนซื้อซ้ำมากที่สุดนะคะทุกๆการ on air ออกไปแล้ววันนี้กาแฟแคทเธอรีนค่ะนะคะเขาใช้ซูคราโรสแทนน้ำตาลนะคะครีมเทียมจากถั่วเหลืองและ 0% นะคะคอเลสเตอรอลดังนั้นคุณผู้ชมคะทานแล้วนะคะใครที่มีความกังวลว่าเอ๊ะฉันจะอ้วนหรือเปล่าหมดความกังวลนั้นได้เลยนะคะเลือกกาแฟทางเลือกกับกาแฟแคทเธอรีนได้เลยค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแคทเธอรีนตอนนี้อยู่ที่มือผมแล้วนี้นะ อันนี้คือ 1 แพ็คใหญ่นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามีซองเล็กๆ แบบนี้เนี่ยถึง
โอ้โฮ
10 ซองเลย ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าซองแบบนี้มีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยเยอะมากเลยนะ มีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นถั่วขาวไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง
อ๋อ
L-Carnitine มีอะไรครับพี่ดาว
นอกจากนี้ยังมีผงพรุนนะคะแล้วก็ส้มแขกในช่วยเรื่องการระบายด้วยค่ะ
นี่มีผงพรุน ครับ ถูกต้องและเขามีตรานะครับที่เป็นตรารับรองเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โฮดีเลยอะ
อันนี้เป็นตราอะไรครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าตราทางเลือกเพื่อสุขภาพนะคะ
น
ตัวนี้เป็นมาตรฐานสากล
ี่
อืม
เรียกว่าน้องๆอย.เลยทีเดียว
ใช่ไหมน้องๆอย.ไม่พอเรามีพี่ๆอย.มาด้วยนะ
ค่ะ
นี่ด้านหลังของเรานะคะ
วันนี้นะครับอยู่ด้านหลังของเราตรงนี้นั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีตานี่เลยครับเป็นเบส
สัญลักษณ์ Thailand Best นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สินค้าของเครือสหพัฒน์สโลแกนของเขาก็คือซื่อสัตย์เที่ยงธรรมอยู่กับผู้
ถูกต้อง
ค่ะ
บริโภคมามากกว่า 60 ปีแล้วค่ะ
ใช่ครับแล้วมีตาอีกตาหนึ่งตรงนี้นะครับคุณผู้
ว้าว
อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ฮาราวนะคะสำหรับพี่น้องมุสลิมดื่มได้อย่าง
ชม ครับ
อื
สบายใจค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า1แพ็คใหญ่มี10ซองเล็กๆแบบนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงต้องขอฉีกและชงให้ดูเลยทีเดียวนะครับ
ม ค่ะ เอาล่ะ
ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมใส่ตัวผงกาแฟเข้าไปผงเขาจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้
มา อ๋อ
ค่ะในถ้วยเนี่ยนะคะ
ชม
โอ้โฮ
นี่
สีขาวๆเนี่ยนะคะถ้าเป็นกาแฟทั่วไปจะ
ครับ
ค่ะ
อุดมไปด้วยครีมไขมันทรานส์อย่างที่น้องกุดดี้บอกแต่ผง
อืม
ครับ
สีขาวนี่คือผงถั่วเหลืองเพราะฉะนั้นช่วงที่เราดื่มกาแฟนะคะได้สุขภาพที่ดีได้โปรตีนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันในถั่วเหลืองเนี่ยก็ทำให้เราเหมือนมีคอลลาเจนผิวพรรณก็จะดีด้วย
อา
ดีแค่ลงไปเนี่ยมันก็ละลายแบบนี้แล้วง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม
คือพูดง่ายๆว่าคนแค่1-2ครั้งคุณผู้ชมคะก็สามารถดื่มได้แล้ว
เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเนื่องมาจากว่าผลิตภัณฑ์ที่นำมาเนี่ยนะคะมีคุณภาพ
ครับ ขออนุญาตนะ
อ๋อ
ดีกาแฟคุณภาพชั้นดี
นี่
ค่ะ
มีกลิ่นกาแฟเนี่ยเตะจมูกแบบอ่ะ
หอม อยากจะดื่มด้วยคนเลยนะคะ
ขออนุญาตจิบชมให้ดูก่อนแล้วกันนะ
อาๆๆๆนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรากลืนน้ำลายกันไปก่อนนะคะเอื๊อกเลย เป็นไงคะพี่กู๊ด
โหมันคือกาแฟมันคือกาแฟจริงๆอ่ะ
อืม
คือมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโหมีส่วนผสมที่แบบมีคุณค่าทางอาหารเยอะๆแล้วจะแบบรสชาติเปลี่ยนไม่นะเพราะฉะนั้นนี่อันนี้เป็นเมนูร้อนนะคุณผู้ชมจริงๆเมนูเย็นเราก็ทำได้
เออๆๆ
ค่ะ
อา
ถูกไหมฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยนอกจากคุณจะ adapt นะเป็นเมนูแบบทานเย็นๆหรือคุณจะทำแบบมอคค่าที่เรามีแบบโกโก้เอาไปให้ด้วยก็ทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาทำกันดูดีกว่านะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ
เป็นเมนูมอคค่าเย็นทำยังไงครับผม
เอาล่ะ
ค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะน้องออยน้องกุดดี้ครับปกติถ้าเป็นเมนูร้อนเนี่ยแค่ซองเดียวแล้วเติมน้ำร้อนนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเมนูเย็นก็เพียง2ซองเท่านั้นนะคะและใน1แก้วเนี่ยนะคะใน1ซองเนี่ยมีแค่60แคล
อ่า
โอ้โฮดูสิ
ถ้าเทียบกับกาแฟเย็นทั่วไปเนี่ยแก้วหนึ่งเนี่ยมี400แคล
ครับ
คือ1
ครับ
นะคะ
ซองนี่เขาให้เยอะมากนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
คุณผู้ชมดูนี่คือ1ซองนะนี่เรา
ค่ะ
ซองแรกใช่ซองแรกเมื่อกี้คือใส่กาแฟนะ
เท
ค่ะ
ใช่
ทำไมต้อง2ซองเพราะถ้าคุณจะทำมอคค่าต้องมีโกโก้และโกโก้นี่คือพรีเมียมอย่างดีนะในนี้นี่ส่วนผสมที่แบบอย่างดีเนี่ยเพียบเลย
ค่ะ อา เป็นโกโก้นำเข้า
ก็คือว่าเป็นโกโก้แท้นะคะ
ครับ
มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์และที่สำคัญนะคะนอกจากนี้ใน1ซองมีส่วนผสมของใบแปะก๊วยช่วยในเรื่องความจำนะคะแล้วก็ยังมีน้ำมันปลาด้วยนะคะมี
ครับ นี่
โอ้
มีโอเมก้า
โอเมก้า 3 นะคะ
นี
เทไปเรียบร้อย่แล้วนะคะ2 ซองอยากจะให้ดูเนื้อนะคะเนื้อโกโก้เนี่ยจะเป็นผง
ครับ เออ
คือละเอียดมาก
ละเอียดละมุนมากนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
กับกาแฟนะคะเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้าอย่างดีนะ
ครับ
อ
คะ
น
า
แล้วก็มีผงถั่วเหลืองแทนครีมเทียมนะคะ
ี่ ครับผมนี่ฮะ
เราก็เติมน้ำไปแค่พอประมาณ
ครับ
เอา
นะคะเพื่อ
ผม
ล่ะ
ความเข้มข้นนะคะ
ค่ะแล้วเราก็คนชงกันเข้าเลยนะคะเข้ากันเป็นอย่างดีคุณผู้ชมนี่
นี่ คนเลย
หมุนแก้วนิดนึงก็ได้นะคะ
คือความเข้มข้นและดูสีดิคุณผู้ชมขาคือมันน่ารับประทานมากๆนะคะแล้วรสชาตินี่คือกลมกล่อมมากเตรียมมาให้แล้วเพราะว่าอยากทานแบบเย็นๆเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนไงคุณผู้ชมขาเราก็อยากแบบทานอะไรที่มันสดชื่นโอ้โ
ครับ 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 อืม
ถ้าเกิดคนที่ชื่นชอบและติดใจดื่ม2แก้วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยปาไปเกือบ400
ฮคุณผู้ชม
บาท
ครับ
ว้าว
แต่สำหรับแคทเธอรีนแก้วนี้ตกเฉลี่ยซองละ10 บาทเท่านั้น
อื
ขออนุญาตดื่มนิดหนึ่ง
ม
อื้อ
ต้องบอกเลยว่า
ฮือ
คุณภาพพรีเมียมในราคาที่คุณจับต้องได้นะเป็นยังไงออย
คุณผู้ชม คือมันเข้มข้นมันหอมแบบคือมันหอมอะคือดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกหอมขึ้นจมูกแล้วมันกลมกล่อมรสชาติดีคือ
อืม อ่า
แล้วมันมีความมันแต่มันไม่ใช่มันจากครีมเทียมอะคุณผู้ชม
ใช่ไหม เออ
มันมันจากแบบว่าเหมือนมันแล้วมันไม่ติดปากอะมันมันแล้วมันลื่นคอแบบเนี้ยคุณผู้ชม
เออ อือหือ
คือรสชาติดีมากเอาจริงๆคุณผู้ชมอยากให้ลองนะคะกับกาแฟแคทเทอรีนและโกโก้แคทเทอรีนค่ะ
ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะเป็นกังวลอย่างที่บอกว่าดื่มกาแฟแล้วเนี่ยจะใจสั่นไหมนะคะหรือตาค้างไหมแต่สำหรับแคทเธอรีนเนี่ยค่ะเป็นกาแฟทางเลือกเพื่อสุขภาพและที่สำคัญอร่อยกว่ารสชาติเดิมๆนะคะแค
นี่ อืม ค่ะ
อืม
ลอรี่ก็น้อยค่ะ <coughs> 1 แก้วเพียงแค่60แคลอรี่ดื่มได้มากกว่า1แก้วตอน
ครับ
ค่ะ
เช้าดื่มเป็นกาแฟร้อนนะคะเหมือน
ค่ะ
ครับ
ที่น้องกุดดี้
ครับ
ได้สาธิตให้ดูนะคะตกบ่ายแล้วเนี่ยต้องการความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าก็ดื่มเป็นมอคค่าเย็นนะคะ
ค่ะ ใช่ fresh
อืม
หรือกาแฟเย็นนะคะดีใจมากเลยที่น้องออยดื่มแล้วก็รู้สึกเมื่อกี้บอกว่าอยากดื่มอีกนะคะ
ค่ะ อา นี่ คุณผู้ชมคะใกล้จะหมดแก้วแต่ของพี่กู๊ดหมดแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวคือออยฟังไปด้วยดื่มไปด้วยนะคะนี่
หมดไปแล้ว ครับ
ค่ะ
ใกล้จะหมดมันอร่อยจริงๆอะ
ใช่คุณจะได้ไปทั้งหมดคือกาแฟ
ค่ะ
10 แพ็คใหญ่ของแคทเธอรีน 1 แพ็คมี 10 ซอง
โอ้โฮ
10 แพ็คเท่ากับมี 100 ซอง 2 คุณได้นะครับโกโก้จากดีจากพรีเมียมนะครับของเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ4แพ็คใหญ่มีทั้งหมดแพ็คละ 5 ซอง รวมเป็น 20 ซอง รวมโกโก้และกาแฟแล้วคือ 120 ซอง
ค่ะ
50 สายแรกต้องโทรมาตอนนี้คุณจะได้เพิ่มนะครับ เป็น free gift จากบุญทิพย์ 5 ชิ้นด้วยกัน ปกติเนี่ยนะ ถ้ารวมของแถมคือ 2,853 บาท วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้น
ปกติไหมเป็นคนติดกาแฟอยู่แล้วค่ะ ต้องดื่มเป็นประจำทุกเช้า แต่สิ่งที่กังวลเลยเนี่ยก็คือความอ้วนที่มากับกาแฟ 3 in 1 ทั่วไป จนได้มารู้จักกับกาแฟแคทเธอรีนค่ะ ก็เลยลองศึกษาดูว่าเขาใช้ส่วนผสมจากอะไรบ้าง ก็เลยรู้ว่ากาแฟแคทเธอรีนเนี่ยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ เพราะว่าเขาใช้ซูคราโรสแทนน้ำตาลนะคะ แล้วก็ใช้ครีมเทียมจากถั่วเหลือง ที่สำคัญเลยเนี่ยคอเลสเตอรอล 0% ค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ทั้งหอมมีความกลมกล่อม แล้วก็ไม่หวานจนเกินไป ทำให้ตอนนี้ติดทานเป็นประจำทุกเช้า มีติดไว้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานดื่มได้ทุกวันเลยค่ะ
แคทเธอรีน coffee กาแฟเพื่อสุขภาพ คัดสรรกาแฟอาราบิก้าแท้ 100% หอม รสชาติกลมกล่อมครับ
แคทเธอรีน coffee 0% คอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาล ใช้ซูคราโรส ให้ความหวานแทนแบบสดชื่นค่ะ
วันนี้นะครับ คุณได้กาแฟ 10 แพ็คทั้งหมด 100 ซอง แถมฟรีโกโก้ 4 แพ็คมี 20 ซอง รวมทั้งหมด 120 ซองครับ
สั่งซื้อตอนนี้ 50 สายแรก แถมเพิ่ม gift set body care จากบุญทิพย์รับไปเลย 5 ชิ้นค่ะ
ราคาปกติรวมของแถม 2,853 บาท วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ 1,290 บาทเท่านั้น รีบโทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ ใครที่กังวลเรื่องปัญหาของน้ำหนักก็ดี ปัญหาของสุขภาพนะครับก็ดีนะครับแม่เนี่ยเป็นเลยเป็นจริง
ค่ะ อืม
ๆ เลยเป็นโรคเบาหวาน แต่เขาก็ชอบทานกาแฟเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นแล้วดังทำยังไงดีครับ
อ๋อ
โอ้ต้องบอกว่าก็ขออนุญาตนะคะว่านำกาแฟแคทเธอรีนเนี่ยนะคะให้คุณแม่เพื่อสุขภาพที่ดี
อืม ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ยังติดในเรื่องของความหวานความอร่อยอยู่จะดีกว่าไหม
อืม
ครับ
ถ้าได้รสชาติอร่อยเหมือนเดิมหรือว่าอร่อยกว่าเดิมแต่ว่าไม่มีน้ำตาลแต่ใช้เขาเรียกว่าสารแทนความหวานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทดแทนน้ำตาล
อืม
เรียกว่าซูคราโรสค่ะ
โอ
ซูคราโรส
เพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานห้รือภาวะน้ำตาลสูงดื่มได้อย่าง
ครับ
ดื่มได้
สบายใจหมดกังวลได้เลยค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ 0% คอเลสเตอรอล 0% น้ำตาลเพราะ
อื้อฮื
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแคทเธอรีนเหมาะสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาแล้วในเรื่องของเบาหวานหรือว่าคอเลสเตอรอลสูงขณะเดียวกันหลาย
อ ค่ะ
อืม
คนที่ไม่ได้มีปัญหาก็จะบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นเรายังไม่ต้องดื่มก็ได้
ค่ะ อ้อ
ครับ
จะดีกว่าไหมถ้าเราจะรักษาสุขภาพของเรานะวันนี้ให้อยู่กับเราไปนานๆโดยที่ไม่มี
อืม
อา
โรคประจำตัวแถมมานะคะโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าของดีๆถูกๆในโลกไม่มีจริง
อืม
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยค่ะมีแล้วนะคะแล้วก็เป็นสินค้าของเครือสหพัฒน์ที่อยู่คู่กับ
ค่ะ
ครับ
ประชาชนคนไทยมา นานแสนนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการันตีได้นะวันนี้นะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเองก็มีประสบการณ์จากการดื่มจริงใช้จริงมายืนยัน
ค่ะ
อันที่สองนะคะ อยากจะบอกและเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเลยค่ะ ในเมื่อดาวทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ
โปรโมชั่นของเราวันนี้พลาดไม่ได้นะครับวันนี้แคทเธอรีนมาแบบจัดเต็มเลยคุณผู้ชมคุณได้กาแฟไปเนี่ย10
ค่ะ
แพ็คนะครับ100 ซองแถมฟรีโกโก้พรีเมียมจากเนเธอร์แลนด์อีก4แพ็ค20 ซองรวมทั้งหมดคือ120
ว้าว
ซองนะครับและไม่พอนะสำหรับ50 สายแรกที่คุณจะได้เพิ่มกับ gift set จากบุญทิพย์นะครับ5ชิ้นด้วยกันนี่นะครับทั้งหมดนี้ราคารวมของแถมนะผมบอกได้เลยคุณผู้ชมว่าราคาจริงๆเนี่ยเกือบ 3,000 บาท
ว้าว
ราคา 2,853 บาทแต่วันนี้คุณจ่ายแค่นี้ 1,290 บาทเท่านั้นเองครับ
คุณผู้ชมคะอย่ารอช้านะคะเพราะว่าตอนนี้สายเข้ามาเยอะมากๆแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะ
ครับ
1,290 บาทสามารถกดสั่งซื้อได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะและตอนนี้นะคะเวลาของรายการนะคะก็หมดลงแล้วนะคะพบกับ ICCSHOPPing นะคะของดีมีคุณภาพได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะวันนี้เราทั้ง3คนค่ะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ